อันนี้ก็ปลามาพอเข้าสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแม่โจ้สองนะครับ ปัดเต้า เรื่องงามได้งามว่ะ เข้ากำลังจะเริ่มออกรวงนะครับ ต้องแก่ละ ปัดตุ๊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 ยังงามครับ ดู ต้นแน่นแน็กนะครับ สมบูรณ์ดีขนาด อันนี้ก็ฝีมือขนาดนะครับพ่อเลี้ยงคนนี้นะครับ ปัดตุ๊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 ดดู ต้นมันนะ ถ้าทำนาได้ได้อีนะครับ สุดยอดแล้วครับเนี่ย ดู งามขนาดครับ พันเมโจสองอันนี้ใจรถปลูกนะครับ ปลูกรถนี่ระยะมันจะทีเหลือคนปลูกนะครับ ที่กว่า เป็นถ้อยเป็นกองกว่า แต่มีข้อเสียอย่างครับ เขาจึงเลื่อนนัดเวลาปลูกครับ <laughs> จ้างรถที่ต้องทำใจหน่อยนะครับ มันกำหนดไม่ได้นะครับ เขานัดเราเตะครับ ถึงเวลามาเขาจังเลื่อนนะครับ แต่ถ้ามันปลูกได้นี่นะตามสเต็ปที่วางไว้นะป๊าดเท่าอย่างงามครับ มาดู ที่ทัดเลยครับ สมบูรณ์ดีต่างหากนะครับ โอ้ได้ไหลกี่ตันหุ่นเนอร์ต่อไหลนะ ตอนนี้วันที่สี่ ตุลา ดูอย่างงามครับอากาศก็ดีขนาดด้วงเหมยกำลังลงครับ โอ้ งามแล้ว ฝีมือแต้ๆครับ พ่อเลี้ยงคนนี้ทำนาเนี่ยฝีมือแต้ๆเนี่ย มาดู งามขนาดครับ อันนี้ลักมาถ่ายของเปิ้ลนะครับไม่ใช่ของเฮานะ <laughs> มันงามล้ำครับ พอแล้วมันใจขึ้นครับถ่ายมาให้กันพอนะ ดูอันนี้แม่นมันร่อนๆนะแน่นๆแน่กะ มันมีที่ว่างที่พิวเลยนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวมันท่าพอตอนไหลมันจะได้แต่ใดล้ำเหลือ ข้าวพันธุ์นี่นะครับเป็นข้าวพันธุ์ที่ โอ้ค่อนข้างจะแตกก่อดีขนาดนะครับ ข้าวแบบไปที่หนึ่งเปิดนะก้าเรื่องแตกก่อนี่โอ้โห แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ขี้แอร์โลกหน่อย เนี่ยมันนี่ต้องใจใส่ดีๆครับ ถ้าใจใส่ดีนี่กู้ได้เยอะครับข้าวพันธุ์นี้นะครับ เพราะมันแตกหน่อแตกก่อดีครับ โอ้โห ม่วงกับตึงยาวครับ ดูอย่างงามครับหมดโถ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  ปลูกรถนะครับเนี่ย ในนี้ใกล้จะพดแล้วครับ โอ้ น้ำก็นักกันเพราะมันใช้เบ็ดเนี่ย ยังงามครับ เป็นข้าวสายพันธุ์หนึ่งครับสายสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่น่าติดตามครับ น่าน่าปลูกนะครับข้าวพันธุ์เนี่ย จะได้พูดถึงฝีมือถึงนี่ใจใส่ดูแลดีๆนี่ปลูกแล้วครับเนี่ย สุดยอดครับ ความงามนี่เป็นหนึ่งเป็นสองรองไผ่ครับ นะครับเนาะไว้ปะกันทำกำนะครับ โอ้งามแตะเดี๋ยวไปปะอย่างงามๆจะทายมากกันพอครับ